เอาเนาะพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเนาะซึ่งเปิดภาพมากาบ่พรก็มาอยู่ที่บ้านน้องไก่ทองเนาะพี่น้องปาโทมือเพิ่นย้ายมาเนาะพี่น้องบ่พรกาบ่ได้อยู่ท้ายเนาะอ่าพอดีว่าติดธุระอยู่แห่งอื่นนะพี่น้องเห็นแต่ในช่องเบาล่ามาอัปเดตเนาะพี่น้องเพิ่นกองเครื่องอ่ากองสนอนเพิ่นน่ะเปียกเบิดฝนตกหำเนาะอ่า มื้อนี้ก็เลยได้แวะมาหาซุมเพิ่นเนาะพี่น้องปาตุ ซึ่งกระท่อมเพิ่นก็ ถือว่า ยังบ่ทันได้แบบอันน่ะขังขังพ้นได้เนาะ เพราะว่าใส่แพรบัดมง ปาโต เอาเดี๋ยวเข้าไปทักทายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดี
โดยสวัสดี
สบายดีลูก
ปาโตมื้อนั้นน่ะย้ายมาน่ะฝนตกใส่บ่
โดย
เปียกลายลายเติบอยู่บ่ล่ะ
โดยโดย
เอ่อ
ฝนมันตก มื้อนี้ก็ตก มื้อนั้นก็ เปียกมืด
แม่นบ่ <laughs> ฝนก็ปกติสิเบิดยามแหละเนาะ
โดยโดย
ยังตกอยู่ อืมอืมอืม ซึ่งมาพ้อกันในบรรยากาศยามแลงๆนะพี่น้อง อันนี้นะ มือมือวันก่อนนะคนเบิดมือบ่
โดย
เบิดมือเลย
โดย
อยู่พุ่นก็มาเบิดแล้วบ่
โดยโดย
แปลนอาเติดเลย
โดย
อืม พากันมาแต่ไสเกาะคือบ่เห็นข่อยมาของยานี่
มาแต่ พาดเข้า
พาดเข้า
โดย
อืม
ก็ไปนำเขา ไว้พาดเขา
ไฟยังก็บ่มีบ่มีบ่ไฟมีอยู่เนาะ
บ่ได้มี นี่เขาตาย
ไฟแบตนี่
โดย
อืม บ่พรกับมือเพิ่นย้ายมากับบ่ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ พอดีว่าติดธุระตอนนี้ฝนก็ยังไปปออยู่เด้อพี่น้องยังยังตกอยู่ แต่ว่าก็ดีได้แล้วว่าเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
<laughs> ความรู้สึกอุ่นใจแล้วบ่
โดยโดย
อืม อันนั้นสังกะสี บ่ล่ะบ่ซื้อมาให้
โดย โดย
จักแผ่น
อีกบ่
แผ่น หมกห้องไก่เก้าเห็นไก่แปดไก่แปด
เบื้องละแปด
สองแปดสิบหก
โดย
และอันนี้น่ะสิเฮ็ดจั่งใดต่อสิสิใช้ไม้แล้วมุงสังกะสีเลยบ่
โดย
ใช้ไม้แล้วก็มุงสังกะสีเป็นลังอันนั้นเลยเนาะ
โดยโดย
อืม เป็นได้นอนจักคืนแหละสองคืนนี่แหละบ่
โดย
เอามื้อวันก่อนย้ายมานอนอยู่ใช่
นอนนี่
นอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่เลย
โดย
หมายถึงว่าย้ายมากะพอดีเฮ็ดได้ซำนี้เลย
โดยโดย
อืมอืมอืม ก็ถือว่าสบายใจขึ้นเนาะ
โดยโดย
ได้มาอยู่ดินตัวเอง เออ สองคืนนี่แหละเนาะ
โดย
สามมื้อแลงบ่
โดย
แม่นบ่น้องปุ้ย
สาม
โมแมน
ณช่องคืนทีเด้
นะกหากะเหียปะให้ให้เบะหากะมตะมือ
ฮะ
บาร์ตะมือได้
กะบาร์เนาะ
หากซอง
สองคืนนี่
หากะช่องคืน
ซองว่าสินะสินอนเลยนี่
ก็สองคืนนี่แหละนี่
โดย
ช่องคืนนี้
เออ
มื้ออื่นก็ซ้ำ
อื
อืม
ม
มื้ออื่นก็สี่
แปลนเบิดแล้วเนาะ
โดย
เอาแต่ก่อนคือว่าสิตั้งบนหันเอาไว้ตั้งเฮือนบ่
เอาไว้ตั้งเฮือน
อืมก็เลยเอาไว้นี่ก่อนเนาะ
โดย
อ๋อพากันนอนกันแบบได้อันนี้
ก็นอนแบบนี้เลย
นี่เลย
เรียนกันเลยบ่
<laughs> โดย
เลย
พาขังก็บ่มี ใกล้แคมทางซ้ำเนาะ
โดยโดย
บ่ล่ะก็มีหัวมีหยังก็ใครอยู่ สบายดีพ่อ
สบายดี
มาแต่ไส
มาแต่ปั้นข้าว
อืม นอนสองคืนนี่แหละเนาะ
โดย
<laughs> เออเออ
สองคืนก็จะได้ฝนตกเลยมื้อนี้
ฝนตก
วานนี่ก็ตก
ก็ใครอยู่ที่มีผ้าบัดเนาะ
โดย
โดย
เออ
ตะเบินน่ะนะกินไร
โอ้อันนั้นบ่รักเจ้าจะพังใช่ไหมล่ะบ่
โดย
อืม อืมอืม ก็ถือว่า กว้างแน่จักหน่อยหนึงนะพี่น้องสิบห้าคูณยี่สิบ ยี่สิบห้า เป็นได้เรื่องเจาะนงเจาะน้ำ ทางบ่ลาเพิ่นว่าจังได๋ล่ะ
เอาว่าบ่อื่น
มื้ออื่นบ่
โดย
อืมสิเจาะบ่ได้ล่ะ
เจาะนะฮะ
บ่หันบ่
โดย
เหมาะสมอยู่มันไหลลงพุ่นเนาะ
โดยโดย
เออ แถวนี้คือสิเจาะน้ำได้อยู่แล้ววะเพราะว่าเป็นดินดากดินหยัง
เป็นไงแค่นี้ก็ได้หักก็ได้เจาะ
บ่ทันแหละเหมาะสมบ่ทันละ
น้ำมันไหล
อ่า
บนหันเลย
สิชิด
มันบ่เปื้อน
อ่าสิชิดแดนถูกต้องแล้ว แต่ว่าเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นหลังคาแล้วบ่บัดนี้มีสังกะสีแล้ว
สิเฮ็ดหลังคามันนั้น
แต่ว่าไม้เดี๋ยวฉันสิเอาไม้เครื่องเฮือนเจ้าบ่ใส่
ไม่ก็ยังเบาลาช่าง
อ๋อ สิเฮ็ดต่อเติมตัวนี้เนาะ
โดย
พอได้อยู่ตัวนี้หาตัดลงบ่เสา
ตัด บ่มันสูง
เฮ็ด เฮ็ดเตี้ยๆเอาเนาะ แต่ว่าไม้นี่ยังคือเก่าเลยเนาะยังเรียนลำคือเก่า คือบ่เอาวิดหัวนี่เนาะสิได้เด้เพราะกระเทินน่ะนะนี่มึงแน่
เพราะว่าเฮ็ดต่ำๆเลยเด้อ
เขาแม่นวิดหัวนี่คักเด้นี่ ประมาณจักเม็ด
นี่ก็ยัง
เม็ด เม็ดห้าหกสิบนี่นะพอรอด
ยังสองสองเมตรครึ่ง
อืม พอสมมุติว่าเจ้าได้มุงสังกะ เจ้าได้มุงสังกะสีนี่แหละข้างล่างเจ้าก็อยู่ได้ดังไฟอย่างยังได้ เสียดายตารางใช้งานบ่ได้นะพี่น้อง คันแม่นอย่างน้อยๆก็จัก
ตามตีอันกันเนาะ
เมตรแปดสิบ
ปะแซงดอยก็
ลาแซงนี่ชื่อ
ตามเลยเลยแชง
เออเลยป่ะ
อืม
ก็ก็ต้องบัจัดแล้วก็
ได้แชงเจือย มาปั๊มมาเอาไปแชง
มา
อืมยังบ่ทันได้พากันกินข้าวบ่
โดย
โดย
ได้หยังกินแล้วตอนแรกบ่มีหยังเลยบ่
มีแต่ปังป้า
ยัง
ปองปลา
มียังกิน ปองปลา
อื ม อืม
จอกอีก
บ่ได้ย้านตินอนอันนี้ก็ได้
โดย <laughs> บริยานปานใด
นอนหลายคนเนาะ
โดยโดยคนผู้เดียวหันยาน
คือว่าได้ กะ บ่หลายก็ท่วมหัวเนาะ <laughs> บ่อนนอนนี่คักอยู่
โดยโดยโดย
อันนี้จักเตี้ยเวลาคนมาก็ส่องเห็นบ่หลายก็ท่วมหัวประมาณนี้นะจักสองเมตรจากพื้น อืม ไปอาบน้ำอยู่หนองคือเก่า
โดย
มื้ออื่นบ่เพิ่นเริ่มลงมือเจาะ
ดอย
โอ้คักแล้วซะคักๆซะ ยินดีนำหลายๆเนาะ
โดย
ซึ่งว่าพรก็คือกันได้พี่น้องสิเบิ่งก่อน เงินที่ยังยังมีงบอยู่จักสิเบิ่งจักสิ เฮ็ดได้ใด
นั่น
อ่า เหลือจากซื้อดินเล็กๆน้อยๆหั้นแหละเนาะ ก็สิ เฮ็ดหยัง ก็จะเบิ่งก่อนหั้นแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าเครื่องใช้เครื่องซอยเด้ พวกหม้อพวกหยังเพิ่นซื้อมาแล้วบ่แม่นบ่ตัวนี้
หมอ
โดย
หรือว่าหม้อคือแต่เก่าเจ้า
กับกระซามแล้วก็
อย่างชีมา
อืม
ปลาแดกแป้งนัวมักพริก
ยังบ่
เขาซื้อแล้ว
ยัง
ซื้อแล้วเนาะ
เหล็กตะปูเขาก็ซื้อ
พวกขู่พวกหยังได้จ้ะกระซุงกระสาม
หมอข้างก็มีหมอข้าง
กะละมังกะละเอากะละมังตัวนี้เนาะ
โดย
สังกะสียังสามแผ่น
อืม อืมอืม ก็ดีแต่ว่าตกบ่แฮงเนาะพี่น้องถ้าเป็นหน้าฝนนี่อยู่บ่ได้แล้วอันนี้นะ ก็ดีอย่างหนึ่งถ้าเป็นหน้าฝนนี่แย่เลยล่ะเนาะ
โดย
ม้างเฮิงบ่เฮือนหลังน่ะหรือว่าแป๊บเดียวฮอดบ่ประมาณสองชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงกว่าๆก็อาบแดดเลยเนาะ อืมแปลนลับเลยเนาะ
โดย
ภาษาบ้านบ่พรเอิ้นว่าแปลนลับเลอ ลับเลอคืออีหยัง แปลน แบบแปลนว่างเปล่าหั้นนะพี่น้องว่างเปล่าบ่มีหยัง
กลางเปล่า
อ่า จักภาษาจักมาแต่ใช้สงสัยบ่พรก็เว้ามาน่าจะปู่ย่าตายายเคยเว้านะพี่น้องแปดลับเลอแปดแลบเลอลับเลอ <laughs>
ปิดแล้วป่ะนะฮะ เนี่ย
เนี่ย กำลังลึงกันเนี่ย
เอ้าพากันกินข้าวแล้วเด้อขอกระทำซ้ำนี่ล่ะ <laughs> มาอัปเดต
เลยเลย
เบิ่ง
เลย
อืม เอาพี่น้องเดี๋ยวบ่พรก็สิพาเลาะเบิ่งบริเวณแถวนี้ก่อนเนาะแปลนได้พี่น้องมื้อนี้แปลนเอิดเติดลักแดนเพิ่นก็พังไปเลยแปลนเอิดเติดป้าโตณบ่อนนี้เพิ่นว่าสิเอาไว้สร้างเฮือนในอนาคตอะไรเนาะพี่น้องเครื่องเฮือนเพิ่นนั่นเด้มีเสาได้แต่โครงห้างนะพากันไล่เลยได้แต่โครงห้างโครงห้างเป็นแบบซี้นี่แหละเพิ่นสิตั้งบนนี้ดีได้เพิ่นยังคิดวางแผนถูกเนาะตั้งบนนี้แล้วก็ปิดหน้าไปโอ้คักหลาย <coughs> หญ้าก็ใช้งานบ่ได้เลยได้อยู่แต่ว่าพอดีว่าทางบ่ลาเพิ่นซื้อมาให้แหละก็สิมุงสังกะสีหญ้าก็โอ้ก็บ่เฮิงเนาะพี่น้องปีหนึ่งสองปีก็เปื่อยไปแล้วน้ำสร้างบาดาลก็สิเจาะบนนี้ก็ดีเลยน้ำไหลลงพุอืมคันแม่นว่าได้ดินต่อออกไปจักห้าเมตรนะพี่น้องห้าเมตรหรือว่า เจ็ดแปดเมตรออกไปในคักแล้วประมาณฮอดนั่นเนาะเพิ่นก็จะได้ดินกว้างเพิ่มเติมอีกเสียดายกระท่อมบ่ได้เฮ็ดอยากต่ำเกินไปนะพี่น้องอันนี้คือในความคิดของบ่พรนะอยากให้อันน่ะสูงกว่านี้พอได้อันจอดรถจักรได้หรือว่าพอได้อันเอาเตียงเข้าไปนั่งลิ้นหั้นนะพอเฮานี่อึดเฮือนเด้บ่มีเฮือนอยู่เฮาก็ต้องอยากใช้ซอยให้มันได้หลายเนาะอย่างเส้นตารางทางข้างเทิงข้างบนก็ได้ใช้งานข้างล่างก็ได้ใช้งานหั้นนะพี่น้องเพิ่นตัดเสาลง
ปองปาบ
เพราะเสายาวอยู่แล้วนะพี่น้องนี่คือแบบนี้แหละนี่ <laughs> มีเตียงก็เอาเข้าไปบ่ได้กะเพชรสูงกว่านี้เมตรแปดสิบเก้าสิบนี่ก็สามารถเอาเตียงเข้าไปนั่งนั่งเสาห่มได้คนอยู่ทางเฮือนก็ได้อยู่ทางล่างก็ได้นะพี่น้องอาโตเนาะเพิ่นก็เฮ็ดแบบ เข้าท่าเลย จับผ้าไม้กระตาด มีแต่ว่าบ่พรสิเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องหาว่าอันใดที่บ่พอขาดเหลือก็สิซื้อเติมให้เพิ่นเพราะว่าเงินนำพรนี้อ่าเหลือจากการซื้อดินนั่นเด้อ่า
อะไรประซื่น
หรือว่าผ้ากระตาดบ่หรือจั่งใดเบิ่งก่อน
รังก็โตเจอรังก็
บางทีก็สิใส่ผ้ากระตาดไม้เส้น ไม้เส้นตอกดีๆมันก็ทนได้ประมาณ สามสี่ ปีข้างหน้า ห้าหก ปีข้างหน้าน่าจะได้นะถ้าใส่ไม้เส้นดีๆนะพี่น้องซ้ำๆเพิ่นมีเฮือนเนาะซ้ำๆแบบอ่าลูกเต้าเพิ่นไปหาเงินแล้วก็สร้างเฮือน เพิ่นก็ดีใจเด้อพี่น้องที่แบบมีอันสังกะสี
กินข้าว อะไรอะไร
สังกะสีแต่ก่อนนะโอ้แต่ละปีสองปีต้องคอยเปลี่ยนได้หยานะอันนี้สบายสังกะสี
นี่จริงกินข้าว
มีหยังล่ะบัดนี้สิกินข้าวแล้วบ่
กินมะถั่วกินบ่
ไปทืนปะกันเหรอเออค่ะ
นี่ไว้นี่ก็ได้
เออปะไกเอ้ยปะไกเอ้ย
เพิ่นสิกินข้าวกลางเดินเมนูของเพิ่นเนาะพี่น้องกินแลงก็มีประมาณนี้มักถั่วพูมักถั่วอันนี้แจ่วพริกอืมเพิ่นกำลังเตรียมสิกินข้าว
เอาน้ำกินลาไปแล้ว
เนี่ยอยู่อีเซโน่ไหมกินถ้วยอีเซโน่
มืดเนาะกลางคืนมามืดได้แถวนี้ไฟโซลาร์เซลล์ก็บ่มี
นาพร
เขามีไฟโซลาร์เซลล์ส่องไปคักราคา หกเจ็ดแสนไฟโซลาร์เซลล์ดอกหนึ่งเป็นได้แม่น้อมดีใจบ่
ดีใจ
<laughs>
<laughs> ดีดิน
สบายใจขึ้นบ่
ตัวเองหันดีใจ
อืมอยู่ช่ำนี้ก็โอเคเนาะ
โดยโดยโดย
มีดินของตัวเองแล้ว
โอเค อยู่ตรงนี้
อืมอืมอืมเอาเอาไปเฮ็ดกินซะ
โดยโดยนะ
เดี๋ยวมาเบิ่งอันทางน้องเพิ่นสิเฮ็ดหยังเด้นี่ต้มไข่บ่
โดย
อืม
เราต้องอุปตรอกเราอย่างไรเดี๋ยวโกเจ้าจะฝรั่งล่ะ
<laughs> ทอดกินแซ่บไข่คำคนทอดเป็น
Silakan
ไข่เจียว
Mẹ nè tao tao cho ăn sao tao nó thong.
ในบ่อนนี่ปัดนูนนะพี่น้องดินเพิ่น นูน ต้องใช้อันตอนเขาเฮ็ดทางเขาดุด เขาดุดมาเพื่อจะเอารถ เอารถแมคโครขึ้นหุ่นรถลากนั่นดุดมาตุๆไว้ ดันดินมากองไว้ในนี้แล้วก็เอารถรถแมคโครขึ้นบนนี้นูน โอ้คาแม่นได้นูนส่ำนี้เพียงฮอดพุ สวยงามเลย เนื้อที่ดินเพิ่น
ไปทุ่งยางแล้วค่อยลำพูเนาะบริษัทออน ลำปื้อ อันนี้
เอาไว้หันก่อนก็ได้เอาขึ้นไปไว้หันก่อน ยันหมากิน
กระต่อออนกระดาษ คักอีลีเชียวไป อีมุกเตือน ดาฮานะ เดี๋ยวฮะ
หยังอะน่ะ
เฮ็ด
โอ้ สิกินเห็ดนี่บ่มื้อแลง
โดยโดย
อืมอืม
บด
Mười ăn đông nè. Ăn đâu à? Ừ.
อาพร อาไก่ทอง อานาง อาปุ้ย
โดย
อาหนอม อาสมพร ขึ้นขึ้นขึ้นชื่อด้วยตัวอา
โดย
แต่ว่าขึ้นชื่อด้วยตัวอานี่ ความหมายว่า
โอ้ย
น่าจะเป็น น่าจะเป็นเขาเอิ้นคำศัพท์ที่ภาษาเพิ่น
อยู่ไปแย่ละตีกูนะ
อาเบาลา อาเบาน้อยแบบซี้นี่บ่
โดย
<laughs> ขึ้นด้วยต้นนาท้าวหรือว่านาย หรือว่านางสาว คือผู้หญิงก็นาง นาง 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 โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ประพรก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องก็มีแต่ว่าติดตาม อี พี ต่อไปเด้อเนาะซึ่งก็น่าเสียดายตอนเพิ่นม้างเฮือนของเพิ่นแล้วก็ย้ายแล้วก็เฮ็ดกระท่อม บ่พรก็ติดธุรงธุระนะพี่น้องพอดีว่า อ่าบ่ได้มาอัปเดตเนาะก็บ่เป็นหยังนะพี่น้อง อ่า เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในก็สิ มาอัปเดต มาอัปเดต ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เอาละ อาพร อาปุ้ย อานาง อาไก่ทอง
โดย
อายขอตัวกลับก่อนเด้อวันนี้
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่น หรือว่าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อ
โดย
อ่า ไปก่อนสบายดี
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี